สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ นี่ครับวันก่อนผมได้ไปเดินตลาดต้นไม้มานะครับ ซึ่งก็ได้ต้นไม้ติดไม้ติดมือมาหลายต้นอยู่นะครับ หนึ่งในนั้นก็เป็นต้นเข็มนะครับ ซึ่งเป็นเข็มสีขาวนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่มี ซึ่งจะเอามาสะสมนี่ครับ เข็มสีขาวต้นนี้นะครับ เป็นไม้ราคาไม่แพงเลยนะครับ กระถาง4นิ้วก็ราคา5กระถางร้อย 6กระถางร้อยกันไปเลยนะครับ ก็ซื้อมารวมๆหลายอย่างนะครับ จัดมา100ได้ถึง6ต้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำการเปลี่ยนกระถางต้นเข็มนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับต้นเข็มก่อนนะครับ เข็มนี้เป็นเข็มแคระนะครับ ก็มีความสูงไม่เกิน 1-2 เมตรนะครับ อันเป็นเข็มแคระก็นิยมปลูกในกระถางนะครับ ซึ่งมันก็จะไม่สูงมากนะครับ อันนี้เป็นเข็มดอกสีขาว นี่ครับสูตรดินปลูกนะครับ ก็ใช้เป็นดินร่วนผสมกับ ปุ๋ยคอกนะครับ ก็ อัตราส่วนเท่าๆกันนะครับ ไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยคอก แล้วก็ ดินร่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็น กาบมะพร้าวสับผ่านการแช่น้ำนะครับ ก็3ตัวในอัตราส่วนเท่าๆกัน กาบมะพร้าวสับนี้ก็เพื่อช่วยเก็บความชุ่มชื้นในดินนะครับ เพราะว่าเราปลูกในกระถางเนี่ย ก็จะได้เก็บความชุ่มชื้นได้ ดีนะครับ ก็ตามด้วยออสโมโคสด้วยนะครับ ออสโมโคสนี้ก็จะเป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ ก็ 2-3 เดือนใส่ครั้งนะครับ นี่ครับเข็มต้นนี้รับมานะครับ เป็นเข็มสีขาวเพื่อนๆ ก็ทรงสวยนะครับ มีดอกเยอะเลย นี่ครับ ราคา ถือว่าไม่แพงเลยนะครับสำหรับต้นเข็ม เข็มก็เป็นไม้มงคลที่คู่กับคนไทยมาช้านานนะครับ ดอกเข็มเนี่ยก็เป็นตัวแทนของความฉลาดหลักแหลมนะครับ ก็คนจึงนิยม ให้เด็กนำไปใช้ในวันไหว้ครูนะครับ นี่ครับถอดกระถางออกมาก็ประมาณนี้นะครับ รากเต็มเลย ก็ทำการแซะเอาดินออกบ้างเล็กน้อยนะครับ ซึ่ง วัสดุที่เขาทำการปลูกเข็มนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็จะมีหลักๆก็เป็นกาบมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็แกลบดำแค่นี้แหละครับทางสวนที่เขาขยายพันธุ์เขาก็ทำแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการขนส่งนะครับ เนื่องจากกาบมะพร้าวสับเนี่ย อย่างที่ผมบอกนะครับ กาบมะพร้าวสับเนี่ยเก็บความชุ่มชื้นได้ดี แล้วก็มีน้ำหนักที่เบานะครับ ก็เขานิยมใช้เพาะต้นไม้กัน อันนี้ก็เป็นข้อดีของกาบมะพร้าวสับนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ แต่เวลาเราเอามาเปลี่ยนกระถางนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใส่กาบมะพร้าวสับให้เยอะเหมือน ที่ทางสวนเขาทำมานะครับ เราใช้ร่วมกับดินร่วนและก็ปุ๋ยคอกนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็เปลี่ยนกระถางจาก 4 นิ้วเป็น 8 นิ้วเลยนะครับ นี่ครับ ปลูกกระถางต้องใช้กระถางที่มีขนาดไม่ต่ำกว่า 8 นิ้วนะครับสำหรับ ต้นเข็ม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาบอกวิธีการปลูกต้นเข็มนะครับ ก็ เมื่อปลูกเสร็จแล้วนะครับ ก็นำไปวางไว้ในที่แดดรำไรก่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วแดด เข็มเขาจะชอบแดด จัดเลยนะครับ ถ้าอยู่ในที่โดนแดด 100% เนี่ยจะพุ่มสวยแล้วก็ดอกดกมากนะครับ ส่วนการให้น้ำนะครับ เข็มก็เป็นไม้ที่ ทนแล้งนะครับ ดังนั้นเราจึงไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันนะครับ 2-3 วันครั้ง หรืออาทิตย์หนึ่งประมาณ 3 ครั้งก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องรดทุกวัน นี่ครับ เข็มสีขาวนะครับ ตัวนี้เป็นเข็มแคระ นี่ครับ ก็ อยากแนะนำให้เพื่อนๆหามาปลูกกันนะครับ เข็มเป็นไม้มงคลที่มีความหมายดีนะครับ เพื่อนๆ ก็เป็นไม้ที่ให้ดอกทั้งปีนะครับ ถ้าเลี้ยงดีๆเนี่ยให้พุ่มสวยดอกสวยนะครับ ถ้าให้ดีนะครับ ก็เลี้ยงให้ครบทุกสีเลยนะครับ ก็ตอนนี้เข็มมีอยู่ประมาณ 5 สีนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ คนก็ได้นำต้นเข็มมาทำเป็นไม้บอนไซหรือว่าทำเข็ม แฟนซีก็ทำได้หลายรูปแบบนะครับสำหรับไม้เข็ม ซึ่งเป็นไม้ขนาดเล็กเหมาะสำหรับการ ทำไม้ประดับมากเลยนะครับ เพื่อนๆก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปของคนรักเกษตรกันตลอดมานะครับ